สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยนะครับ เกี่ยวกับ บทความที่ผมลงไปใน Facebook ว่านะครับ สาเหตุ อะไรที่ทำให้เราเมื่อย ศอก ปวดศอกเมื่อยศอกนะฮะแล้วก็ ชอบสะบัดแขนบ่อยๆนะครับ เพราะอะไรเราถึงชอบสะบัดแขนบ่อยๆนะครับ พูดถึงเรื่องอาชีพนะฮะมีหลากหลายอาชีพมากมายนะครับผมจะไม่ระบุในอาชีพใดนะครับ แต่จะพูดถึงสาเหตุนะฮะของการที่ทำให้ศอก แขนศอกเราเนี่ยเราปวดเราเมื่อย นะฮะเราชอบสะบัดบางคนนี่ติดไม่หายเลยพวกนี้นะ ก็จะติดอยู่นี่นะครับนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า คนเรานะครับทำงานนะฮะต้องใช้แขนฮะทุกอาชีพนะต้องใช้แขนเกร็ง ไม่ว่าจะเป็น อาชีพทำไร่ทำนาก็ดีนะฮะหรือว่าจะเป็นอาชีพ หมอนวดก็ดีแล้วจะเป็นอาชีพทั่วๆไปที่ต้องใช้แขนหิ้วนะฮะ ก่อสร้างเนี่ยหิ้วปูนหิ้วอะไรมากๆเนี่ย เส้นพวกนี้ฮะเนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยพวกนี้ดูนะฮะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นเนี้ย อันนี้จะเป็นเส้นชิดกระดูกนะฮะถ้าท่านใด เรียนหมอนวดมาจะรู้ว่าเส้นเนี้ยจะเป็นเส้นชิดกระดูก แล้วก็มันลงมาหานิ้วก้อยนิ้วนางเราเนี่ยพวกนี้นะฮะ ถ้าเส้นนี้เรามีเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเวลาเราใช้แขนกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยเห็นไหมเขาจะสัมพันธ์กันใช่ไหมเขาจะนั่นกัน สอดคล้องกัน ทีนี้เมื่อที่ใดที่หนึ่งมีปัญหานะหรือตึงนะฮะเกิดการยึดการตึงของเส้นของกล้ามเนื้อมากๆปุ๊บเนี่ย พอเราใช้งานมากๆเราเกร็งทุกวันทุกวันเนี่ยนะ มันก็จะตึง พอตึงแน่นปุ๊บนะฮะเลือดลมก็จะเดินไม่สะดวก เมื่อเลือดลมเดินไม่สะดวกปุ๊บมันก็จะเกิดการปวดการเมื่อยนะฮะ อย่างเช่นตรงเนี้ย เห็นไหมฮะตรงเนี้ย พวกเนี้ย จะเป็นเส้นประสาทเยอะแยะมากมายเส้นเล็กๆน้อยๆทั้งนั้นนะครับ เมื่อ เราใช้งานมากปุ๊บนะฮะเมื่อพวกนี้มันตึงระบบพวกนี้มันตึงปุ๊บมันสัมพันธ์กันปุ๊บมันก็จะมาดึงพวกนี้ พอดึงพวกนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดการอักเสบพอมันตึงมากปุ๊บเราใช้งานมากปุ๊บมันก็จะเส้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดการอักเสบ เมื่ออักเสบปุ๊บเราก็จะทำให้เราปวดเราเมื่อยนะเราปวดเราเมื่อยบ่อยแล้วก็อยากสะบัดอยากสะบัดอยากสะบัดกัน นะฮะพอสะบัดบ่อยๆปุ๊บนะฮะมันก็จะเกิดความเคยชิน เมื่อรู้สึกเมื่อยเราก็สะบัดเมื่อยเราก็สะบัดทีนี้นานๆไปมันก็จะเกิดการหลวมนะ ข้ออ่อนข้อต่อของกระดูกมันก็จะเกิดการหลวม นะฮะเส้นสายก็จะยืดนะฮะ ทีนี้ปัญหาที่ตามมามันก็จะเกิดช่องว่างพวกนี้นะฮะพวกพังผืดบ้างอะไรบ้างต่างๆมันจะหุ้มจะเกาะนะฮะ เวลาเราขยับอะไรเป็นขยับมือขยับอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้มันตึงมันดึงมันรัดกันหมดนะครับ พอนานๆนานๆนานๆเข้ามันก็จะมีปัญหาถึงนี่แหละขึ้นมานี่นะขึ้นมาเนี่ยสัมพันธ์กันหมดนะ พวกเนี้ยทั้งหมดนะฮะบางคนที่ชอบดึงอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามันปวดเมื่อยแขนเมื่อยข้อศอกเนี่ย นะฮะ ทีนี้เวลาแก้เราก็แก้ตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับส่วนนี้นะฮะเนี่ยส่วนเนี้ย ก็เรียกว่าเป็นจุดสะท้อนของแขนนะฮะจุดสะท้อนของแขนเนี่ยนะฮะ ส่วนเนี้ย เห็นไหมครับนูนๆขึ้นมาเนี่ยรู้เลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ส่วนเนี้ยถ้าตรงนี้มันตึงปุ๊บนะ มันจะชานิ้วก้อยนิ้วนางเนี่ยสองนิ้วเนี่ยมันจะชานะฮะ ในแนวนี้นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องไล่ด้วยนะเนี่ยเส้นท้องแขน หลังแขนนะฮะ เส้นพวกนี้เนี่ยเส้นนี้จะเป็นเส้นโดยตรงของเขาเลย ที่จะทำให้เราเมื่อยศอกมันจะขึ้นมานี่เลยฮะขึ้นมานี่ลงมานี่เลย นะฮะแล้วมันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะชามาตาม นิ้วก้อยนิ้วนางนะครับเนาะ ให้เรานะฮะให้เราคลึงบ่อยๆนะโดยใช้มือหรือว่าใช้ครีมนีเวียอย่าใช้ของร้อนนะฮะเพราะเรากล้ามเนื้อเราไม่ได้อักเสบไม่ได้อะไรนะใช้ครีมธรรมดา นะฮะ ของร้อนพวกของร้อนของอะไรต่างๆพวกนี้อย่างยมงยมองพวกนี้ไม่อย่าใช้พร่ำเพรื่อนะครับเราใช้ให้มีประโยชน์นะอันนี้คือเราไม่ได้อักเสบไม่ได้อะไรนะฮะเราก็ใช้ครีมนีเวียหรือครีมธรรมดา โลชั่นธรรมดาให้ลื่นๆนะฮะกดทุกวันทุกวันเนี่ยพวกนี้ พอพวกนี้มันนิ่มหมดนะครับเนี่ยเส้นท้องแขนเนี่ย เส้นท้องแขนหลังแขนเนี่ยถ้ามันนิ่มหมดปุ๊บนะครับ เลือดลมมันก็จะเดินสะดวกนะฮะพวกนี้ ข้างบนเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับมันฮะข้างบนมันจะค่อยๆหย่อนลงของมัน เพราะพวกนี้มันคือจุดสะท้อนของมันนะจุดสะท้อนจุดสะท้อน ของแขนของหัวไหล่ ลงมานี่นะฮะ เราทำตรงนี้ให้นิ่มอย่างเดียวเนี่ย ส่วนเนี้ยเราทำตรงเนี้ยพวกเนี้ยให้นิ่ม ให้นิ่มให้หมดทั้งหน้าแขนท้องแขนพวกเนี้ย ลูดให้นิ่มค่อยๆนวดนั่งนวดนั่งคลึงไปเนี่ยบ่อยๆคลึงไปพอไม่เมื่อยมาทำงานไม่เมื่อยมันก็คลึงบ้างคลายบ้าง คลายกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการตึง พอมันเกิดการตึงปุ๊บมันก็จะไม่ดึงนะครับ ทีนี้ พอมันไม่ดึงมันพอนานไปนานๆไปเส้นพวกนี้มันก็จะไม่อักเสบแล้วทีนี้เส้นพวกนี้มันก็จะดีเมื่อเพราะว่าเราทำงานทำอะไรมันไม่เมื่อยแล้วก็คลายมันบ้าง ให้กล้ามเนื้อมันคลายนะฮะ ถ้าเราทำได้แบบนี้นะฮะแม้กระทั่งอาชีพหมอนวด ที่ต้องใช้ศอกบางทีเราใช้ไม่ถูกประเด็นมันมาใช้โดนเส้นประสาทตรงนี้เมื่อ ตามมุมศอกเนี่ยลงไปอย่างเงี้ย โดนเนี่ย แล้วบางทีเราเก่งเฉพาะแขนอย่างเดียวหมอนวดใหม่ๆเนี่ยเก่งแขนอย่างเดียวแต่ไม่โน้มตัวลงมา เวลากดมันก็จะเกร็งแต่แขนลงมานี่แหละฮะมันก็จะแข็งพอเกิดการเกร็งมันก็จะดึงนี่ฮะดึงขึ้นมานี่ นะฮะ มันก็จะทำให้เราเมื่อยแขนเพราะมันทำไปทำไปก็อยากสะบัดทำไปทำไปก็อยากสะบัดว่านานๆไปสะบัดว่านานไปปุ๊บก็ขึ้นไหล่ขึ้นคอขึ้นนี่ไปก็อยากสะบัดคอสะบัดอะไรไปมันก็พ่วงกันไปหมด นะครับเนาะนะ เนี่ยครับคือสาเหตุของ การที่เราปวดข้อศอกบ่อยๆหรือว่าเมื่อยข้อศอกแล้วก็ชอบสะบัดบ่อยๆนะฮะ ถ้าอยากให้ดีนะครับ ให้หยุดสะบัดนะฮะหยุดสะบัดแล้วก็คลายเส้นตรงนี้นะฮะคลายได้นะครับคลายเองได้หรือว่ามีเพื่อนมี พี่ช่วยคลายพวกเนี้ยคลายให้นิ่มหมดเลยครับจับคลึงๆดู ตรงไหนมันตึงๆฮะคลายให้นิ่มคลายให้นิ่ม ท้องแขนก็เหมือนกันคลายให้นิ่ม ถ้าเราคลายบ่อยๆเรื่อยๆปุ๊บนะพวกนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะมันจะหย่อนของมันเอง เพราะตรงนี้มันเป็นจุดสะท้อนเดียวกันกับตรงนี้นะครับถ้าเราปวดไหล่ปวดไหล่ให้เรามาเน้นพวกนี้มาคลึงๆดูตรงไหนมันตึงเราก็เน้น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 ไป พวกนี้มันก็จะหย่อนลงเองของมันโดยเราไม่ต้องมานวดมาคลึงตรงนี้เลยนะฮะ นะครับ เนี่ยแหละครับนะครับข้อ ระวังก็คือถ้าใครชอบสะบัดศอกให้เลิกสะบัดพอเลิกสะบัดปุ๊บนะฮะ พอเรานวดเราคลายพวกนี้พอมันนิ่มปุ๊บมันก็จะไม่เมื่อยอีกต่อไป ตรงนี้เราก็จะไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วเราก็จะสบายนะครับเนาะ ครับผมนะฮะถ้าว่าใครมีอะไรสงสัยนะครับมีอะไรสงสัยก็ สอบถามผมเข้ามาได้นะฮะโดยตรงข้อความก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับที่จะมาเฉลยกันนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ